สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องบุคคลสำคัญในดนตรีสากลกันนะคะ
แล้วบุคคลสำคัญของดนตรีสากลมีใครบ้างล่ะคะ
บุคคลที่สำคัญในดนตรีสากลมีหลายคนนะคะนักเรียน แต่วันนี้ครูจะมายกตัวอย่างเพียงหนึ่งบุคคล เขาชื่อว่าบีโธเฟนค่ะ
ขออนุญาตครับ
ทำไมวันนี้มาสายล่ะคะ ถึงคาบครูแล้วนะ
Sorry ครับจารย์ วันนี้ผมตื่นสาย
ไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไรจ้ะเข้ามานั่งที่ครูจะสอนแล้ว เรามาต่อกันที่ประวัติของบีโธเฟนนะคะนักเรียน บีโธเฟนเป็นคีตกวีที่โด่งดังมาก เขาเล่นเปียโนมาตั้งแต่เด็ก
บีโธเฟนเริ่มเรียนเปียโนตอนกี่ขวบคะ
ตอนอายุ 5 ขวบ
ใครเป็นคนสอนเขาเหรอคะ
พ่อของเขาเป็นผู้สอน บีโธเฟนถูกตั้งความหวังให้เป็นอัจฉริยะเหมือนโมซาร์ท จึงถูกบังคับให้ฝึกซ้อมอย่างโหดร้ายทารุณ เช่น ถูกขังไว้ในห้องเปียโน สั่งห้ามไม่ให้เล่นกับพี่น้องและเด็กคนอื่นๆ
แล้วบีโธเฟนเคยเล่นเปียโนให้โมสาร์ทฟังไหมครับ
บีโธเฟนเคยเล่นเปียโนให้โมซาร์ทฟัง โมซาร์ทได้กล่าวไว้ว่า จงคอยดูเด็กคนนี้ให้ดี วันหนึ่งเขาจะต้องดังไปทั่วโลก
แล้วบีโธเฟนประพันธ์เพลงได้ยังไงครับ
บีโธเฟนเขามี perfect pitch และเขาก็ไม่ได้หูหนวกมาตั้งแต่เกิด
แล้วบีโธเฟนหูหนวกตอนไหนเหรอคะ
เขาเริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับปวดหู หูอื้อ ในขณะที่เขาอายุ 31 ปี และมีปัญหาเรื่อยๆ จนกระทั่งหูหนวกสนิทเมื่ออายุ 49 ปี แต่เขาก็ไม่เคยหยุดแต่งเพลง บีโธเฟนเป็นคนหูหนวกที่ประพันธ์เพลงคลาสสิกที่โด่งดังไปทั่วโลกออกมาได้จนถึงทุกวันนี้
ครูครับ ผมรู้จักเพลงของบีโธเฟนเพลงหนึ่งนะครับ ผมเล่นได้ด้วยแหละไม่อยากจะโม้
เพลงอะไรเหรอคะ
เพลง Für Elise ครับ
เธอเล่นให้เพื่อนฟังได้หรือเปล่า
ได้ครับ
บีโธเฟน หลายคนอาจจะรู้จักเขาในฐานะนักเปียโนชื่อดังระดับโลก ผู้มีผลงานด้านการประพันธ์เพลงอันลือลั่นมากมาย แต่หารู้ไม่ว่าตลอดชีวิตของเขานั้นต้องฝ่าฟันอุปสรรคอะไรมาบ้าง บีโธเฟนเกิดที่เมืองบอน ประเทศเยอรมนี เมื่อวันที่ 16 ธันวาคม ค.ศ. 1770 บิดาของเขานั้นเป็นนักร้องในคณะดนตรีประจำราชสำนัก และเป็นคนที่ขาดความรับผิดชอบ ติดสุรา เงินส่วนมากใช้จ่ายไปกับค่าสุรา ทำให้ครอบครัวยากลำบาก บิดาของเขาจึงหวังให้บีโธเฟนเป็นนักดนตรีอัจฉริยะอย่างโมซาร์ท จึงเริ่มสอนให้บีโธเฟนเล่นดนตรี ตอนอายุ 5 ขวบ การสอนของบิดานั้น เข้มงวด โหดร้าย และทารุณ ทำให้บีโธเฟนนั้นท้อกับเรื่องดนตรี แต่เมื่อได้เห็นมารดาที่เป็นวัณโรคเริ่มมีอาการหนัก จึงเกิดความพยายามที่จะสู้เรียนดนตรีต่อ เพื่อหาเงินมาให้กับครอบครัว บีโธเฟนสามารถเปิดคอนเสิร์ตเปียโนครั้งแรกได้ในขณะที่อายุ 7 ปี 3 เดือน แต่บิดาของเขาโกหกประชาชนว่าบีโธเฟนอายุเพียง 6 ขวบเท่านั้น เพราะยิ่งอายุน้อยยิ่งได้ความสนใจ ในคริสตศักราช 1787 บีโธเฟนได้เดินทางไปเวียนนา เขาได้พบกับโมซาร์ทและเล่นเปียโนให้โมซาร์ทฟัง และอยู่เวียนนาได้ไม่นาน ก็ได้ทราบว่ามารดาที่เป็นวัณโรคกำเริบหนัก บีโธเฟนจึงรีบเดินทางกลับบอน หลังจากกลับได้ไม่นาน มารดาก็ได้เสียชีวิตลงวันที่ 17 กรกฎาคม คริสตศักราช 1787 บีโธเฟนซึมเศร้าอย่างรุนแรง และบิดาของเขาก็เสียใจทำให้ดื่มสุรามากขึ้นจนไร้สติ ในคริสตศักราช 1792 บีโธเฟนได้ตั้งรกรากที่กรุงเวียนนา ประเทศออสเตรเลีย หลังจากนั้น1 เดือน บิดาก็ได้ป่วยหนัก และในปีนั้นบิดาของเขาก็ได้เสียชีวิตลง แต่ครั้งนี้เขาตัดสินใจที่จะไม่กลับบอน และเขาก็ได้ประสบความสำเร็จ สามารถเล่นได้โดยที่คิดทำนองขึ้นมาสดๆ ทำให้เขาเป็นที่รู้จักในวงกว้างขวาง ในปีคริสตศักราช 1976 เขาเริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับการได้ยิน เขาตัดสินใจปิดเป็นความลับ เพราะผู้คนในสมัยนั้นไม่ยอมรับ จากนั้นเขาเริ่มประพันธ์เพลงขึ้นมา แล้วหันเหจากนักดนตรีเป็นนักประพันธ์เพลง เขาใช้รูปแบบการแต่งเพลงแบบยุคคลาสสิก ในคริสตศักราช 1801 บีโธเฟนเปิดเผยเรื่องระบบการได้ยิน แต่กลับกลายเป็นที่ยอมรับ อาการได้ยินเริ่มแย่มากขึ้น แต่เขาก็พยายามและสร้างสรรค์ผลงานชั้นยอดเยี่ยมให้กับโลก หูของเขาหนวกสนิทเมื่อปี 1819 วันที่ 26 มีนาคม คริสตศักราช 1827 บีโธเฟนได้เสียชีวิตลงเพราะโรคเรื้อรังในลำไส้ พิธีศพของเขาจัดขึ้นอย่างอลังการ และมีผู้ร่วมงานมากกว่า 20,000 คน